สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ นี่น้องภักดีมาสวนยางพาราครับ นี่ครับ
แล้วคุณย่า
สวนยางคุณย่าลูก
ยังไม่เคยเห็นเลย
โอ้ยนี่เนี่ยเคยเห็นแล้วเนี่ย
ไม่เคยเห็นอะไรแม่เลย
กำลังใบกำลังเขียวครับ
แม่ใบไม้มันเขียวค่ะพ่อ
ตอนนี้ก็ปิดหน้ายางอยู่
พ่อย่าอะไรให้ปู่ด้วยดิ
ปิดหน้ายางอยู่ครับ ต้นน้อยต้นใหญ่
สองสามตัว
มันใส่ปุ๋ยหรอแม่วันนี้แม่
อยากใส่ปีกายเดี๋ยวมันออก
บ่ออกดีมันเขียวเนาะ
มาสิลูกอย่าไปตากแดด ไปยืนดูอะไรนั่นน่ะ เอาน้ำนะ ใจคนบาบุ้งเลิกคอแกนแหละ ต้นออกดีต้น ยังแนงยังขาวอยู่คือมันแก่
ไหนต้นมะติ้วติ้วแดงวะ ที่สมบ่ อู้นครับเป้าหมายคือ ต้นผักติ้ว จะใส่แกงป่ามาเลี้ยง ชมบรรยากาศที่สวนยางก่อนครับโอ้ใบกำลังเขียวเลย ดีไหมกรีดยางไหมลูก
ไอพ่อกรีดนี่แหละ
ฮะ พ่อกรีดเป็นอยู่พ่อก็เคยแต่อยู่
เมื่อไหร่พ่อจะกรีดช่วยปู่อ่ะ
ฮะ
เมื่อไหร่พ่อจะกรีดช่วยปู่ ย่าไปไหนอ่ะ
ย่าฉี่เหรอลูก
ย่าฉี่ยังไงอ่ะ
ปะมานี่ปะ
ขอย่าฉี่ยังไงอ่ะ
นี่ครับชาวสวนยางใส่รองเท้าบูท ไป ปะปะมันติดแดดห้องน้ำ
พ่อจะลงไปยังไงอ่ะ
มันลงเดินมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวไม่เปิด
มันเหม็นบูด โอ้ แดดร้อนคัก ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อน
โอ้ไม่ร้อนใส่หมวกดิ ไหนเดินทำหน้า โอ้ นี่ครับมานาครั้งแรกครับ
ไปเหยียบอะไรของเขาอ่ะ มันคืออะไรอ่ะพ่อ คืออะไรอ่ะ
ไถนาไง
รถไถนา
รถมาไถนากบฟางไว้
ว้าว
<laughs> ครับนี่ มาได้หรือเปล่าครับมา
เดี๋ยวมากเลย
เดินมาเร็ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูต้นผักติ้ว ติ้วไปใส่แกงปลาคอ ปลาคอเขาเลยไปหาอยู่เอาผักติ้วมาหาเลย มันติ้วปลาเหรอเนาะอยู่ในป่าเนาะ นี่ น้องภักดีมาเร็ว ไหวไหมไหวไหม <laughs>
มีอะไรติดอยู่ในรองเท้าไม่รู้ครับพ่อ
อะไร
ดิน
ดินเข้ารองเท้าหรือเปล่า ถอดดูก่อนแล้วก็สะบัดออก โอ้ดินเต็มเลยอาศัยไหม
ดินอยู่ในเท้าหนูกับน้องภักดี
ขึ้นมาลูกขึ้นได้ไหม นี่ขึ้นมาเลย แฟบต้นหญ้าแฝกไอ้มาปลูกด้วยแฟบนี่ หญ้าแฝกไอ้คนมาปลูกดิ นี่ครับหญ้าแฝก ดินก็เลยว่าพังไง
ไม่ตกเลยอะเนี่ย
ขึ้นได้บ่ทำ สูงเลยล่ะ อ้วนอ่อนอยู่เทิงอ่ะ
พอดีเป็นดอก
นี่ครับต้นผักติ้ว
มาข้างหลัง
รสชาติกระสมๆครับผักติ้ว
มันจะกินได้ไหมอ่ะ
โอ้ย้อนแสงจังหน่อย
แกงปลาซุปก็ได้ค่ะ
ไม่สา
ซุปก็ได้นี่นะ หน้าใดปูหู อันละขึ้นไปหันละหน้าหน่อยขึ้นไปเห็นบอดอกหลายๆนะ
มาเดี๋ยวมาเข้าร่มก่อนเร็วตากแดด
เต็มตา
นี่ครับฟันเลย เก็บบ่ได้ต้องฟันเอา มันสูง นี่ครับได้แล้วครับผักติ้ว
มาช่วยพี่
เอาพอดีมาเก็บผักติ้ว
มาช่วยพี่ไง
นี่
วันนี้มาช่วยพี่ครับพ่อ
นี่ครับผักติ้ว หั่นลงมา เก็บข้างใต้ นี่ครับต้นมันครับ ต้นผักติ้ว ไม่ได้ปิดคลิปไปข้อหน่อย
ฝากติดตามแรงใจให้น้องภักดี channel นะครับ
พูดดังๆไม่ได้ยิน
ใหม่ channel ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ